สุพรรณขึ้นมายังเอ้ย เฮ้ย อ้าว ย่า เอา มันขึ้นมายังงั้น ฮะ ขึ้นมายัง
ขึ้นมาเล่นแล้ว
ขึ้นมายัง
ก็ของก็ขึ้นไปยังแล้ว
เออ ว่าบ่เป็นดิขึ้นมาน้ำกูคำน้ำมึงอย่างก็ว่าบ่เป็นดิ ฮะ มึงมีปฏิภาณไหมพี่ปนั่นเถอะ ฮะ มันขึ้นมายัง งั้นมันขึ้นมายัง
ขึ้นมานำมึงแหละ
โอ้ยกูเล่นแต่ก็ไปน้ำเบิดน้ำมึงกูแหงรำคาญมึงอยู่ เออเนี่ยมึงโอ้ยมันดักโอ้ยดักมาให้กูยังก่อนเหรอ
เอากูว่ามีทาง
นี่นี่ลงไปลงไป
มันบ่มีทางลงมันสูง
สูงมันขึ้นมายังก่อนอ่ะลงไปแม่ลงไปแม่ลงไป
สิตกไหม
โอ้ย ตกยังไงน่ะมันขึ้นมาอย่างที่ตกอ่ะหนีลงไป เบิ้งเบิ้งมันสูงกว่ามึงเห็นว่ามันสูง นี่ตกเลยน่ะขึ้นมาอย่างนี้
ก็ขึ้นมานำมึงตัว
ห่วย สูงกี่ตายน่ะกูขึ้นมาเบิ้งนกเสื้อ มึงอยู่มันไปแล้วนกไปไปลงไปไป
กูลงบ่เป็น
<laughs> ขึ้นนี่ขึ้นเป็นตอนไหนไหม ฮะ
เห็นทางขึ้นแล้วอะไรกัน
<laughs> โอ้
ลงไปก่อนกูติ
หมูลงเนี่ยเอามาพี่แล้วมึงมาได้บ่ ฮะ มึงมาได้บ่
มาบ่ได้แล้ว
มึงมาได้บ่
แล้วกูย่างกูตกเถิง
ตกรถ อยู่สูงไหนกันน้ำกูมาเว้ย
หัวกูยังมุดเข่าบ่ได้อยู่
ผมน้ำหน้าบอกว่าอย่าน้ำกูมาอย่าน้ำกูมา
เฮ้ยกูสิตกอย่าตี อย่าตี
ตกรถหนีกูบอกกันหนีว่า ไปอยู่ไปอยู่มันไป
กูขาสั้นแล้วนะ
สมน้ำหน้า ลงไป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  <laughs> ลงไป
เอ้ยอย่ากวนอย่ากวน
ลงไปแม่
แล้วมันน่ะ
อยู่ไปอยู่มันไปลงไป อย่ามากวนกันไป ห่วย หนีหรอกวะ หนีไปอยู่ใส่กระบุงมันไม่สูนไหม นั่นนั่นรถยังมาน่ะ
ไปยาก
รถยังมาวะไปเบิ่งดู เอายังบุลงอีกเฮ้ยคือบุลงคือบุลงบอกลงอ่ะ
กูตัวใหญ่กูอ้วน
เฮ้ย
กูลงมาได้
อีจอมกวนเอ้ยกูจัดการกันนะ
พ่อติมนะ
เฮ้ย ไอติมมาสั่นยันมึงหิวบ่อยากไอติมบ่ยัน ฮะ
อยากเด้แต่กูขึ้นมาได้เนี่ยแต่กูลงมาได้เนี่ย
เฮ้ยลงมาได้ก็ว่าต้องกินแล้วนะ
มันไปแล้วนะลูกพี่
ไปกันที่ไหนแล้วลงมาได้อ่ะ
สิบ่ติดหันมาอื่นเลยบ่
ฮะ ไม่เอาบุญแนว ยัน ยัน
ยัง
ลงได้บ่ เฮ้
ลงบ่ได้แล้ว
ลงได้บ่
ก็ของแหละลุงได้วะ
ลงได้บ่ อยู่ดักลงเองนะอยู่ดักลงกันนะ
มึงอย่ายุ่งมึงอย่ายุ่งเด้อ
ดัก โอ้ยว่าที่อยู่ได้วะไปใส่ล่อ หึ คือไปไว้แล้ว เฮียน <laughs> เฮียน เฮียน
เอิ้นเฮ็ดหยังน่ะอยู่ใกล้ๆน่ะ
บ่เห็นเนาะห่วย
โตบักใหญ่ยังบ่เห็นอยู่บ่
บอดบางไม้ดัว
โอ้บ่
อย่าบอกกวนพระบาทเด้อ มึงบอกกวนพระบาทกูติเงมึงบอกกวนพระบาทกูติเออเออมึงบอกกวนพระบาทกูติเง
เอ อ เออมึงบอกว่าเราตกเลยเหรอ
อีนี่หรอกวะ บอกกวนตีนไว้ นี่ไม่หายุ่งไม่หรอก
เฮ้ยจะมาทางกูกูสิตก
ไปทางไหนก็ได้ด้วยนี่หรอ นี่ตัวมึงอ่ะนี่แม่
มึงอะหนี
เออเออมึงอ่ะหนีกูบอกมึงหนี แม่
เออไป
ดูแล้วนะ
กูหนีแต่ว่ากูอ่ะ
ตกเด้อ
มึงไหนตกอ่ะ
กูบ่ตกแล้วกูนอนหรอก
ฮะ กูที่นอนด้วยกัน
นอนไม่ได้หรอกมึงไม่ได้น้อยอ่ะ
ฮะมึงไม่นอนได้บ่
นอนได้ตัว
ฮะจ้างกันบ่ได้
เนี่ยกูนอนอยู่เนี่ยเฮ้ยอย่ามา
ห่วยกูไปบ่ได้เนาะ <laughs> อ๋อที่บ่ติดอยู่นี่หรือเปล่าเนาะกูก็หาบังลงบ่ได้ ฮะ อ๋อกูก็ลงบ่ได้
ตอนนั้นมึงลงได้ยังไงล่ะ
ฮะ พ่อรู้เอาลงมื้อนั้น
อเล็กขี้มูก
โอ้ สักกะดีกูบ่ขึ้นมาอีกวะ <laughs> เฮียน เฮียน
โอ้ยยัง
หาหมองลงดูหาหมองลงดู
มีทางเดียวเท่านั้นเหรอ
เฮ้
โดดลงไปเลย
โดดก่อนดิมึงอ่ะ สูงจะตายน่ะ
ยิงฉุบไป
พูดอ่ะโดดไปใส่ตามิงดิ ฮะ
โดดฮอดบ่ล่ะ
กูบ่กล้าโดดแล้วมึงที่บ่โดดมา
กูกระโดดบ่ฮอดแล้ว
ฮะ
บอกแต่คนอื่นก็ของกระโดดก็ค่ะ
โอ้ยว่าเด้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันตกมายังไม่หยอกกูอยู่ หาทางลงดูน่ะ หาทางลงดู
เดี๋ยวนี้เนี่ย ลงไปเลย โดดไปทางตัวกวนน่ะ
โอ้บ่กล้าหรอก
ตบตบอีใหญ่อย่างกันนะ
มาโดดตีมึงมาโดดดูมาโดดก้อนกูตีมึงมา หาเนี่ยมาโดดก้อนกูดู
กูแห้ง กูแห้งย่านอยู่
เนี่ยมึงบอกกูโดดเฮียงสนะ เออมึงบอกกูโดดเฮียงมึงบอกกูโดดเฮียงเจ้าของบ่กล้าโดดอ่ะ
มึงล็อกก่อนเด้
มึงสูงขึ้นตายน่ะ เออ ปากดีดิมึงอ่ะ หืม อ่าลงบ่ได้เดียวเอาเฮ็ดได้บ่เนาะเอาหาทางลงบ่พออีเดียวเฮ็ดได้หึเฮ็ดได้ไอ้ยะ
นึกไปอีบ่ออกแล้ว
หึเฮ็ดได้เฮ็ดได้เอามีทางไปแล้วบ่เนาะ
ก็นึกออกที่เดียวเท่านั้นละ
วายเอาเอาลงมาอีกแล้วบ่เนาะตายเอื้อนพ่อแม่
เอิ้นมึงที่หลังเอิ้นน่ะ
ฮะเว้ยบ่กล้าลงอ่ะแต่มิงฮับเด้อ
บ่กล้าลงก็บ่ต้อง
ฮะ
ลงหรอกฮะ
แต่มิงฮับเด้อแต่มิงเด้อ
บ่บ่
ฮะ
บ่
เอาฮับได้เพียงลงบ่ได้น่ะฮะ
ไปเดี๋ยวไปให้อีตามึงฮับว่ะ
ฮะยายา
ลงไปก่อน
ยายา
อีหยัง
อยู่ไส
กูจะไปฟังเนี่ย
ไส
อยากไปฟังไหนบ่ได้ ตีไปฟังเก่านั่นกู
เฮ้อ แง่ๆด่ากูแง่ๆด่ากูกูเอิ้นแง่ๆด่ากู
ก็เฝ้าไปทีหลา
เฝ้าไปเนี่ยมันทางตันอ่ะมันไปบ่ได้อ่ะ
โดดใส่ตามึงรถ
เฮ้อ โดดเสียงเนี่ยมันมันบ่ฮับอ่ะ เฮ้อ มันบ่ฮับเสียจังได๋
กระโดดลงไปเพื่อมันหับดิ
โอ้บ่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 ไปไปไปหาทางพุ่นหาทางเก่าดูขึ้นทางใดมามึงมาทางไหนมึงนึงอะน่ะ
ทางคูทาง
เฮ้อ มึงขึ้นมาทางใดมึงนึงอะน่ะ
ถึงมาทางอีเปล
แต่ไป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 ทางเก่าไปทางเก่า
ไปบ่ได้ตัวใหญ่
ไว้อืมขึ้นมาได้เนี่ยไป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 แม่ไปแม่
ไปดูยังออกจากไม่บ่ได้อยู่
ไม่แต่ไปเป็นได้เป็นได้ได้บ่ไปได้บ่
เอิ้นอ้ายเล็กมาทำได้เพียง
<laughs>
เออ
เออ
ไปเอิ้น
เออเออกูยังมาเรียนอยู่มันตัวกับห้วย
ไปเอิ้น
เนี่ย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 เอ
ไปเอิ้นพ่อก็ได้
๊
พ่อ
จ๋า
มาเบิ่ง
เบิ่งยัง
ปานาน่ะ
เออมันนั่นน่ะคือยัง
พญานาคได้เสียงวะ
ยังพญานาคขึ้นพญานาคอยู่เสียพญานาคจังได๋ฮะ
พญานาคเอไอสันแล้ว
ไปเบิ่งดูยายาไปเบิ่งดู
ลงบ่ได้
<laughs> ไปไปหลีกทางกูกูสิไปเบิ่ง
อย่า
เบิ่งหลีกทาง
ได้ได้คนดิ
กูสิลงไปล่ะหลีกทางหลีกทาง
อย่าอย่ามามุมเดียวกัน
หน้าหน้ามัน
มึงสิกูไปแท้มึงมึงมึงไปอ่ะ
จะเหยียบหลังกูกูเจ็บ
นี่ผู้ชายนี่ผู้หญิง
กูเจ็บ
เออ
ผู้หญิงตัวสีขาว
เจ็บกระลิกดินี่นี่นี่กูกัดขาดิน่ะ
กูหนีมาเลย
ไปไปฟังคุณไป
น้ำถือคน
ไปไหมล่ะกูดันตกเลย
อย่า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 
เอากูดันตกกันนะไปแม่ไปแม่ ไปแม่มึงไปดิ
มึงอย่าไปดิ
ไม่
นั่นแหละ
กูบ่ไปบ่ได้อีกแล้วน่ะสุดแล้วทางกูอ่ะ
แล้วมึงมาหลังทางกู
ฮะ
สร้างเด็กน้ำอยู่กลาง
กูบ่มีทางไปกับมาหนัว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกับแค่นั้น นี่นะผมขายอยู่
ไปอยู่นี่ละฮะ
นะ
มันดูมองลึกๆอันนั้นมันก็ลึก
นี่ละนี่ละผมนี่จอด
นะอย่าบอกกว่านะเด้อ
จอด
มันคนในหาทางลงบ่ได้อยู่น่ะเด้อ
เฮ้ยมึงโดดลงไปเลยโดดลงไปเลย
นะโดดที่ไหนน่ะมึงโดดไปก่อนดิ
มึงอายุใกล้กูกูมึงโดดลงไปเลย
นะบ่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  มึงน่ะไปไปโดดที่พุ่นก็ได้เพิ่นไป นั่นนั่นปวดเลือกยี่ใจสูงยี่ใจน่ะ โว้ย
ไอ้อีตามี
เออกลับไปทางก็ละดีแล้ว
ดีเลยอ๋อ ดีเลยอ๋อมึงมีทางลงมาเนาะ โอ้ อ๋อกูยังอ้อมจนเมียแล้วมันอ๋อไปทางใดมันอ๋อ บวกแล้วเมื่อวานนี่กูขึ้นมากูก็ลงบ่ได้มึงก็ยังนำก้นกูขึ้นมาอยู่
ไปเดี๋ยวโดดใส่ โดดใส่
ที่เรียบเนาะ
โดดใส่เตียงเลย
อ๋อมึงเรียนจังไดบ่เนาะมึงเรียนจังได
ขอเลย
มึงเรียนจังได อ๋อมึงเรียนจังได ไม่คิดจังไดกูบอกว่าจะขึ้นมาจะขึ้นมา
เอาเงินมาเอานี่มา
อะไรให้พ่อ
มึงจะไปกินหญ้าแห้งนี่ยังไง
กินอย่างเดียวน่ะกูจะเอาเฮ็ดบันไดลงอ่ะ ไม่ฮู้จักบ่
ไอ้เบิ่งการ์ตูนไม่ได้ใส่เนาะ
โอ้ยกูถนัดอยู่แล้ว
ไม่จะนี่รับน้ำหนักได้พ่อกิโลนึงหมดอ่ะ
ไม่เสียข้างในกูนี่อืม มึงเสียกูรวดมึงเสียกูรวดนี่ล่ะ
กูไปเสื้อมึงหรอก
เออบ่เสียก็นั่งดมดักกูเด้อ
เออ
กูหาทางใหม่ก็ได้วะ
เอ้ยอย่าดันกูกูสิโต
มึงก็หนีทางไหนแม่
เฮ้ยมันจอมยุดอ้วนเนอะ
ฮะ
จอมยุดอ้วนนะ
อ้วนเถอะตอนน่ะ
มื้อเช้านี้กูกินข้าวหลายกว่ามึงอีกกูก็
ฮะ
มื้อเช้านี้กูกินข้าวหลายกว่ามึงอีก
กินข้าวไร โลภไรกูชกไร นี่หาทางลงได้บ่เนาะ หืม นี่หาทางลงได้บ่เนาะ
ทางกู
นี่หาทางลงได้บ่เนาะ มึงมีทางลงอ่ะเอือเอา เอิ้นพ่อแม่
มึงเอื้อนที่ล่ะ
บ่เดี๋ยวเอิ้นไอ้เด็กก็ได้ไป
ไอ้เลยสิโตฮอดบ่ล่ะ
ฮะ ว่าอยากเดียวมันสูงก็เดียวอยู่พุ่นน่ะ อืม พุ่นน่ะ
เป็นฮอดแล้วดีแล้ว
เป็นไง อ๋อยังดีลงได้บ่เนาะ โอ้ยเสียว เสียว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 
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเฮ็ดหยัง กูใกล้ๆสิตกแล้วล่ะ
ว้าย เมียแล้ว
นอนอยู่เทิงนี่เหรอเฮา เฮ้ยนี่เด้เหยียบตะปูไปก็ได้ เนี่ยตะปูเนี่ย
ไปแม่มึงกูเมียแล้วกูย่างจนอ้อมจนวินแล้วยังหัวเสาแปลนแล้ว
หวายมึงอย่าดันกูได้ล่ะ
ดันได้นั่นมึงลงนี่บ่ครับแม่อเล็กอเล็กครับเนี่ยอเล็กครับเนี่ยโอ้ย บอกฮับก็บ่ฮับเว้ย เอา
หวายมึงลงไปทางไหนน่ะ
ยาย่าลงมาแม่มันยาย่า ไอ้ได้เล็กครับเนี่ย ไอ้ได้เล็กครับแม่อเล็ก
อ่าแล้ว
ทำยาย่าเนี่ยอเล็ก
โอ้ยขึ้นไปสูงแท้
<laughs>
ขึ้นไปสูงแท้ไหมยายพ่อใหญ่ มามามา เนี่ยสิพาลงก็บ่ลง
โอ้ยขึ้นได้ลงบ่ได้เฮ้ย
จับดีๆ
ดึงออกมา
ยากเกาะ
วางวางยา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 วางวางวางยายาวาง วางยายา ดึงมาแฮง เออ
โอ้ย
โอ้ พันขึ้นได้ลงไว้ดิสัวหึ
โดดไปได้บ่ยายละ
เอามันเจ็บตีนมาเรีย โอ้ เอ๊บขึ้นได้ลงบ่ได้โอ้ย ถ้าขึ้นได้ลงบ่ได้ดิ
บ่ลง
มีเงียนคอน้ำจนมี โอ้บ่นี่ ปากกินน้ำเบิ่งเซ่
กูลงสบายก็มึง